เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา จัสติน บีเบอร์ ได้ปฏิเสธข่าวลือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างเขากับภรรยาที่ตั้งครรภ์เฮลีย์ บอลด์วิน โดยการโพสต์ภาพคู่ที่แสดงถึงความรักอันลึกซึ้งของทั้งคู่ หนึ่งในภาพที่โพสต์แสดงให้เห็นว่าจัสตินและเฮลีย์ยืนโพสท่าด้วยกัน เฮลีย์กำลังอุ้มท้องในชุดเดรสสั้นสีแดงและรองเท้าสีเหลืองอ่อน ส่วนจัสตินสวมเสื้อเชิ้ตสีดำและกางเกงขาสั้นสีเบจพร้อมหมวกเฟโดราสีเทา ภาพอื่นๆยังแสดงให้เห็นว่าคู่รักกำลังกอดกันอยู่เบื้องหลังวงไฟโปรเจคเตอร์ และมีภาพที่จัสตินจูบเฮลี่พร้อมกับลูบไล้ท้องของเธอ การโพสต์ภาพหวานดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากรายงานล่าสุดที่อ้างว่าจัสตินรู้สึกไม่พอใจที่เฮลี่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซึ่งทำให้เขาต้องรับงานปาร์ตี้ก่อนแต่งงานของลูกชายมหาเศรษฐีจากอินเดียเมื่อเดือนที่แล้ว แหล่งข่าวใกล้ชิดจัสตินกล่าวกับ The Daily Mail ว่าเฮลี่ใช้เงินเยอะมาก ข่าวระบุว่าเธอใช้เงินหลายสิบล้านดอลลาร์ในการเช่าเครื่องบินส่วนตัวเพื่อที่จะเดินทางรอบโลก รวมถึงเคยเช่าเครื่องบินเพื่อที่จะไปทำเล็บกับช่างที่เธอชอบ แหล่งข่าวอีก2แห่งยังกล่าวว่าเฮลี่เป็นสาเหตุที่ทำให้จัสตินไม่สามารถทำเพลงได้เหมือนเดิม โดยจัสตินถูกแยกออกจากเพื่อนและครอบครัว เขารู้สึกเศร้าเพราะเฮลี่ควบคุมทุกอย่าง หนึ่งในแหล่งข่าวกล่าวว่าเขาสูญเสียเอกลักษณ์ ความคิดสร้างสรรค์ และก็ความกระตือรือร้นไปหมดเลย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเฮลี่เป็นผู้โน้มน้าวให้จัสตินขายเพลงทั้งหมด 291 เพลง ในราคา 200 ล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนมกราคมปี 2023 นอกจากนี้แหล่งข่าวยังกล่าวถึงแหวนเพชรขนาด 18 กะรัตมูลค่า 1.5 ล้านดอลลาร์ที่เฮลี่ใส่ในการทำพิธีสาบานแต่งงานอีกครั้งที่ฮาวาย นอกจากนี้เขายังบอกว่าเฮลี่เป็นผู้ผลักดันให้จัสตินมีลุคเกรียนๆในช่วงหลัง ซึ่งภายหลังตัวแทนของคู่รักนี้ได้กล่าวว่ามันเป็นข่าวลือที่สร้างความสับสนทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Daily Mail สวัสดีครับ